ตลาดน้อย ย่านที่ซ่อนเสน่ห์เอาไว้หลากหลาย ทั้งร่องรอยของความทรงจำ วัฒนธรรมที่ผสมผสาน และชีวิตผู้คนที่ยังคงเต้นไปพร้อมกาลเวลา ในทุกตรอกซอกซอยของตลาดน้อย เสียงค้อนตอกเหล็ก เสียงเครื่องยนต์เก่า และรอยยิ้มของผู้คน ต่างเล่าถึงวิถีชีวิตที่ยังคงดำเนินไปไม่หยุดนิ่ง สะท้อนถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างผู้คนกับสถานที่แห่งนี้ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศาลเจ้าโจซือกง ที่นี่ถือเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ของชาวจีนฮกเกี้ยนในย่านตลาดน้อย ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ศาลเจ้าแห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจและความศรัทธาของคนในชุมชนที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นค่ะ ในศาลเจ้าจะประดิษฐ์ด้วยเทพเจ้าที่ชาวจีนให้ความเคารพ เช่น เทพเจ้าโจซือกง ซึ่งเชื่อกันว่าท่านจะช่วยคุ้มครองให้พ้นเคราะห์ภัย และประทานความสิริมงคลมาให้แก่ผู้ที่มากราบไหว้ อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางกิจกรรมสำคัญของคนในชุมชน ทั้งพิธีงานในเทศกาลตรุษจีน รวมถึงงานประเพณีต่างๆของชาวตลาดน้อยด้วยค่ะ ต่อไปหยกจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในงานพิธีเทกระจาดกันค่ะ งานบุญใหญ่ที่จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ ที่ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและการให้ ตอนที่หยกไปถึงนะคะ คนแน่นเต็มทางเข้าเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะที่นี่ก็คือบรรยากาศของเรานั้นก็คือ เทศกาลเทกาจาดซึ่งตอนนี้คนอ่ะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเจ็ดนาทีนะคะแล้วก็ตอนนี้คนเริ่มมาเรื่อยๆแล้วซึ่งลุงจอร์ดอ่ะได้บอกได้บอกเราว่าที่น่ะคนจะมาประมาณ สามถึงสี่พัน คนนะคะแล้วโดยใช้เวลาของเทกาจาดอ่ะสามวันค่ะ
ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่ศาลเจ้าหรือว่าคนในชุมชนที่มาร่วมกันแจกของนะคะ แต่ยังเป็นผู้คนข้างนอกนะคะที่มีความศรัทธาอยากแบ่งปันคนในนั้นก็มาร่วมทำบุญในงานนี้ด้วยค่ะ และนี่คือลุงจอร์จอีกคนสำคัญของศาลเจ้าโจซือกง ผู้ดูแลศาลเจ้ามานานหลายปี ซึ่งวันนี้ลุงจอร์จจะมาถ่ายทอดเรื่องราววิธีเทกระจาดให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ
พิธีงานทิ้งกระจาด งานทิ้งกระจาดของศาลเจ้าก็คือเป็นพิธีงานบุญเดือนเจ็ด งานบุญเดือนเจ็ดพิธีมันจะมีทุกปีของเดือนเจ็ดเนี่ยเพราะว่าเราจะต้อง เป็นการไหว้พวกสัพพเวสี เป็นการไหว้สัพพสีสัพพเวสี เป็นเป็นประเพณีของทุกปี แล้วพอไหว้เสร็จปุ๊บเราก็จะแจกทานให้กับผู้ที่ยากไร้มารับข้าวก็แจกทานเป็นงานประจำปีของที่นี่ ทุกปี อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีงิ้วสามคืน ของศาลเจ้าเพราะศาลเจ้าเราเป็นศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยน เราจะต้องทำทุกปีแบบเนี้ย
แล้วตอนนั้นหนูเห็นนะคะที่เขาอยู่กับข้างบนแล้วแจกพานลงมาคืออะไร
ตรงนั้นเขาเรียกโกแปะ อาถามงี้ดีนะโกแปะเนี่ยแต่ละศาลส่วนมาก แต่ละที่บางทีจะไม่มีแต่ของเราเนี่ยเป็นศาลเจ้าใหญ่เราจะต้อง รักษาประเพณีเก่าๆไว้อาจจะมีการโยนลงมามีการโยนของลงมาของลงมา ข้างบนโกแป๊ะนี่ก็จะมีผ้าดิบทอดลงไปในน้ำ เป็นสะพานพอพระสวดปุ๊บวิญญาณก็จะขึ้นมาตามสะพานผ้านั้นขึ้นมาข้างบน ข้างบนเขาจะมีพวกเป็ดไก่มี ของไหว้อะของไหว้มีของให้เขากินตรงนั้นพอเสร็จพระพระสวดเสร็จปุ๊บเขาก็จะโยนโยนของลงมาให้พวก ไอ้พวกคนอยู่ข้างเนี้ยรับ ก็นั่นแหละคือการทิ้งกระจาด แล้วที่พระสวดเนี่ยคือเขาเรียกขึ้นมาเรียกเรียกเรียกขึ้นมานั่นก็คือการทิ้งเราต้องทิ้งให้เขาเห็นว่านั่นคือทิ้งกระจาด และตรงนี้ก็คือแจก
ที่หนูมาหนูเห็นมีขั้นตอนหนึ่งที่เขาเอาลูกปัดวิ่งอันไปเผาอันนั้นคืออะไร
อ๋อนั่นคือไต่นั่นคือ นั่นคือองค์ไต่สือเอี้ยคือองค์ประธานที่ของงานบุญเทศกาล เดือนเจ็ด จะเป็นเขาเรียกว่าไต่สือเอี้ยก็คือคือเป็นเจ้าที่ควบคุมโลกวิญญาณทั้งหมด พอพิธีพิธีเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องเอาไปเผาส่งขึ้นสวรรค์ไป พิธีก็เสร็จตรงนั้นน่ะแล้วก็เริ่มพิธีแจกทานเลย
ทุกถุงข้าว ทุกคำอวยพร สะท้อนถึงความอบอุ่นของคนในชุมชนที่ยังคงเชื่อมโยงกันด้วยใจ เมื่อค่ำคืนมาถึง เสียงกลองงิ้วหน้าเวทีศาลเจ้าดังขึ้น ท่ามกลางแสงไฟและกลิ่นธูปอ่อนๆ คือช่วงเวลาแห่งความบันเทิงที่ทุกคนรอคอย
来到小方天为良，相安多少王后家，红是王情高。
งิ้วในค่ำคืนนี้คือบทส่งท้ายแห่งความสุข คือช่วงเวลาที่รวมความศรัทธาเข้ากับความบันเทิง ตลาดน้อยสว่างไสวด้วยแสงไฟและรอยยิ้ม เป็นคืนที่ศรัทธาและความสุขโอบรับกันไว้อย่างกลมกล่อมเลยค่ะ เมื่อพิธีสิ้นสุดลง ชีวิตในตลาดน้อยยังคงดำเนินต่อไป เสียงตีเหล็กในเซียงกงยังดังไม่ขาด ร้านค้าและรอยยิ้มยังคงต้อนรับผู้มาเยือน เพราะความศรัทธาไม่ได้อยู่แค่ในศาลเจ้า แต่มันอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนทุกคนในย่านนี้ ในทุกแรงกาย ทุกรอยยิ้ม และทุกการแบ่งปันค่ะ